เอาละฮะก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheDarkAK นั่นเองนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มา cast เกมหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รู้นะฮะว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้channel ผมไม่ค่อย เอ่อ เรียกว่าไง ไม่ค่อยลงคลิปนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ติดกับ เอ่อเขาเรียกอะไรอะผม เข้ามมสปีหนึ่งเนาะ มันก็เลย เอ่อติดขัดนิดหน่อยนะฮะว่ามันกิจกรรมเยอะนะฮะเลยไม่มีเวลาที่จะทำคลิปสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคนที่ยังกด Subscribe ช่องผมอยู่ก็อย่าเพิ่งเลิกกด unsub ไปนะฮะเพราะว่า เอ่อ ผมอาจจะเอ่อลงคลิปน้อยนะฮะแต่ว่าจะพยายามลงให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้มาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนเอ่อเกมเอ่อที่ทุกผมกำลังเล่นตอนนี้ก็คือ Mega b y นะฮะที่ที่เห็นกันซึ่งเล่นผ่านสามแล้วแต่ว่ายังไม่ตัดนะฮะผมก็จะตัดลงในเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็เกมต่อไปที่จะเล่นนั่นก็คือ Limbo นั่นเองนะฮะก็ เอาไว้ไงก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ